ผอเกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาที่ ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วก็สื่อของโครงการทรูปลูกปัญญาค่ะ
ปัญหา ที่พบก็คือว่า บุคลากรของเราเนี่ย รวมทั้งผมด้วยนะคือโครงการนี้เดิมทีเนี่ยเขา มีมาก่อนหน้าที่ผมจะย้ายมารับตำแหน่งแล้ว แล้วก็ แต่อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยมันก็ ใช้การ ไม่สมบูรณ์นะใช้การได้ไม่สมบูรณ์คือไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็เพราะเหตุว่ามันมันมันเสีย ทีนี้ ไอ้ทางโรงเรียนก็ ครูที่รับผิดชอบก็เกษียณไปบ้างย้ายไปบ้างแล้วก็คนที่มารับงานใหม่เขาก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจแต่ว่าเราก็เคยส่งครูไปไปอบอบรมที่โรงเรียนดอนไทรงาม ครั้งหนึ่งแล้วนะแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะมีอุปกรณ์มาให้ด้วยมีกล่องมีอะไรมาให้ แต่ทีนี้ มันยังไม่ไม่ได้มาทำให้เข้าที่เข้าทางนะก็เลย เมื่อวันที่ สิบสาม สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปประชุมอีกรอบหนึ่งนะทีนี้ก็กลับมาก็ เห็นทาง บริษัททางวิทยากรที่ว่าเขามาให้ให้ความรู้เขาก็ มาแนะนำนะทีนี้เราก็ได้ข้อมูลได้อะไรต่างๆมาตอนนี้ก็รายงานไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็วันนี้ก็ ติดต่อไปทางท่านผอ.กิจจาว่าให้ช่วย ส่งช่างมาดูระบบให้หน่อยคือให้ให้ใช้ได้สัก ช่วงแรกๆนะเพราะว่าโรงเรียนเปิดมาประมาณเกือบเดือนแล้วเรายังยังยังไม่ยังไม่ได้เริ่มเลย